นะครูเตรียมงานไว้แล้วล่ะนะครับ อยากให้พวกเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเล่นกีฬานะครับ กีฬาของเรานี่เราถือว่าเป็นกีฬาภายในลูกนะ เราไม่ได้เชิญแขกข้างนอกมานะครับนะเราถือว่ามันเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนปกติ นะครับฉะนั้นทุกคนก็มาเรียนตามปกติลูก แต่ว่าเราจะมีการแข่งขันเป็นไง เพื่อที่จะกระชับองค์กร กระชับความสัมพันธ์นักเรียนของพวกเรานี่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยใช้กีฬาเป็นสื่อนะครับ ครูจะ ให้คุณครูของเราทุกคนนี่นะครับ ได้แบ่งนักเรียนในแต่ละห้องแต่ละชั้นนี่นะครับ เป็นสองสีนะครับ สีอะไรลูก สีแดงกับสีขาวนะครับ แดงขาวขาวแดงนี่มันเป็นสีของโรงเรียนเรานะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับนะเป็นสีของโรงเรียนเรานะครับ แล้วทีนี้นะครับการแข่งขันนี่นะครับ เราจะ มีชนิดกีฬาจำกัดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หลายชนิดกีฬานี่นะครับ มันจะใช้เวลาในการแข่งขันนานนะครับ แล้วทีนี้นะครับถ้านานไปนี่นะครับ เราจะเบื่อไหม นะส่วนใหญ่จะเบื่อกัน ฉะนั้นเอาวันเดียวนี่นะครับ แต่ให้มันได้เนื้อเนื้อไปเลยนะครับ เอาประเภทสุดยอดของแต่ละสีมา ประลองกันเลยนะครับ เสร็จแล้วแพ้ชนะก็มีรางวัลให้ อย่างเช่น ถ้าทีมสีแดงชนะนี่ มอบรางวัลไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวจะหารางวัลที่มันเหมาะสมกันแล้วกันนะครับนะ และทีนี้ผู้แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็มีรางวัลให้เหมือนเดิมอีกนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าใครที่มาร่วมแข่งขันหรือลงทำการแข่งขัน ก็จะมีรางวัลทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ครูเตรียมไว้ก็คือเสื้อ นะหลายคนอาจจะเห็นแบบแล้ว สวยไหมลูก เออสวยนะครับ ทีนี้ถ้ามันสวยนะครับ เราก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย ยังไง ก็ต้องมาเรียนทุกคนนะครับ ถึงจะได้เป็นเจ้าของเสื้อ นะครับ ถึงจะ ได้เป็นนะครับส่วนหนึ่งของกีฬาของพวกเรานะครับนะอันนี้คร่าวๆนะครับ เฉพาะกีฬาครับผม สนามแข่งขันนะครับ เราจะใช้เวทีนี้เลยนะครับ สนามกีฬาของเรานี่ สนามกีฬาเราสวยไหมลูก เออตอนนี้มันยังมีหญ้าเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนี่พ่อพานนะครับ จะจัดการให้ สนามของเราก็จะเขียวสวยงามนะครับ กีฬาที่ทำการแข่งขันครูจะยกมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แข่งวอลเลย์บอลใช่ไหม ที่นู่นโอ้ยอย่าไปเลย เอามาตรงนี้เลยนะครับ เอามาทำการแข่งขันที่สนามหญ้าเรานี่แหละนะครับ เกิดใครล้มใครเป็นอะไรมาปุ๊บก็โอ้ยสบาย มีหญ้ารองรับหญ้าแท้ด้วยไม่ใช่หญ้าเทียมนะครับ หรือจะมีการแข่งขันแชร์บอลนี่แชร์บอล มีปะทะกันบ้าง ถึงล้มก็ น่าจะนะครับ save พวกเราอยู่นะครับ ถ้าเป็นสนามหญ้านะครับ ส่วนฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนี่นะครับป.1 ถึงป.6 เดี๋ยวถ้าแบ่งสีเรียบร้อยแล้วให้ประธานสีเนี่ยครับ ไปหามาเลยป.1 ได้ยินข่าวว่าเด็กชายคนนั้นเล่นดีเอามาเลยนะครับป.2 หรือเป็นเด็กชายไดมอนด์บอก เด็กชายไดมอนด์เขาบอกว่าเก่งมาก เอามาเลย คุณครูหัวหน้าสีใช่ไหมครับ สีแดงนี่ นะครับ ท่านรองนะครับท่านรองยุพาเป็นหัวหน้าสีแดงนะครับ ส่วนสีขาวเป็นคุณครูผู้ช่วยอุทิศนะครับ นี่ระดับหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูกฤษณะก็จะแบ่งย่อยไปนะครับตามสีต่างๆนี่แหละนะครับนะสีแดงสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทราบอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ เอากีฬาต่อกีฬาต่อนะครับเดี๋ยวกีฬานี่นะครับ หลังจากนะครับ ยกสนามมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะถึงเวลาที่ทำการแข่งขันปุ๊บนะครับครูจะเนรมิตนะครับให้มันมีเลย ถ้าเป็นวอลเลย์ปุ๊บ ไม่เกิน5 นาที10 นาทีปุ๊บเสานี่นะครับมีเรียบร้อยแล้วตาข่ายกลางเรียบร้อยเสาอากาศมีเรียบร้อยลูกวอลเลย์มาแล้วครับจากที่ไม่มีลมก็จะมีลมในทันทีใช่ไหม นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผม ชนะเลิศแต่ละชนิดกีฬา เอาไปเลย 1,000 บาท พอใจปรบมือสิครับพอใจปรบมือ นะครับ รองชนะเลิศ เอาเท่าไหร่ดี100หรือเปล่า โอ้ เอาเท่าไหร่ดีครับ500เลยบ่ จัดไป500ก็500นะครับ นั่นแสดงว่านะครับชนะ 1,000 ผู้ไม่ชนะไม่ใช่ผู้แพ้นะครับคนแพ้เนี่ยอาจจะชนะในวันหน้าก็ได้ใช่ไหมนะครับ500มีรางวัลหมดนะครับ ชนิดกีฬาอยากรู้ไหมมีอะไรบ้าง คร่าวๆนะครับคร่าวๆฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลหญิง ผู้ชายกับผู้หญิงได้เล่นด้วยกันแล้วนะครับได้เล่นแล้วนะครับเอาอะไรดีอีก แชร์บอล แชร์บอลหญิง นะครับผู้ชายทำอะไรทีนี้ ฟุตบอลอย่างเดียวบ่ อะไรนะลูก แฮนด์บอล บอลเอาแล้ว ใช่ไหม อีกชนิดกีฬาหนึ่งนะครับ ฟุตซอล ดีไหม ถ้าดีก็ปรบมือ นะครับ เอาเป็นว่านะครับผู้ชาย2ชนิดกีฬาผู้หญิง2ชนิดกีฬาเหมือนกันนะครับถ้า นะครับเราเอาเยอะไปนี่นะครับนะ มันจะ ไม่เข้มข้น บางคนนี่ จากที่อยากดูกีฬากลายเป็นโอ๊ยอยากกินแล้วจะไปหาขนมกินแล้วใช่ไหมนะครับไม่ต้อง
ครับปรบมือให้แขกรับเชิญของเราหน่อยครับปรบมือดังๆเอาพอดีรายการเราจะ